ประเด็นต่อมานะครับชวนคุยประเด็นโอ้ยอันนี้ มีสาวเขาพี่สาวเขาประกาศหาน้องสะใภ้ใช่ไหมใบบัว
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์อะค่ะใน TikTok ของชื่อวันวัน1711ค่ะ เป็นพี่สาวโพสต์คลิป ตามหาน้องสะใภ้ค่ะให้กับน้องชายตัวเอง
ครับ
แต่ว่าพอเปิดห้องออกมา
ยังไงไหนลองไปดูภาพก่อนไหม
เจอแจ็คพอตค่ะ
ฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูภาพ
นี่เปิดห้องออกมา นี่ค่ะ
ยังไงครับ
เป็นอันนี้ น้ำปลาอันนี้เขาทำน้ำปลานะคะ เห็นไหมน้ำปลานี่ห้องชายโสด
อ่า โอ้โห
อันนี้คือห้องชายโสดนะคะ
อ่า
มันอ๋อ
ยังไงครับ
มันพูดไม่ออกเลยค่ะ อันนี้เขา เท่าที่เห็นนี่ซองมาม่าเยอะมาก รู้สึกว่าเขาทำอาหารเก่ง
โอ้โหนี่เขาทำกับข้าวเขาก็ไม่ล้างกันเลยเหรอครับ
คิดว่าน่าเขาอาจจะไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานหนัก
ก็ไม่มีเวลาหาแฟนด้วยพี่สาวก็เลยโพสต์หาน้องสะใภ้
ใช่ ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เอายังไงครับแล้วก็คือนี้ให้มาดูสภาพความเป็นอยู่ของน้องชาย
อ่า <laughs> เขานี่อันเนี้ยเขาอะ
ครับ
หมักน้ำปลาเองนะพี่เก่ง
เพื่อ
ไม่รู้สิ <laughs> เขามีความเป็น
เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
เป็นพ่อบ้าน
ครับ
มีความเป็นพ่อบ้านละหนึ่ง แล้วก
ครับยังไงครับมีความเป็นพ่อบ้านช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
็ ทำกับข้าวเก่ง
อ๋อแต่ว่าเขาไม่เก็บไง
ผู้หญิงชอบ
ฮะ
ก็เขาถนัดทำไง <laughs> ไม่ถนัดเก็บ
อ่า ครับครับยังไงต่อครับ
เขาถนัดทำไม่ถนัดเก็บค่ะ ก็เนี่ยค่ะชีวิตคนโสด คิดว่าถ้า พี่เก่งคิดว่าผู้หญิงที่จะมาอยู่กับเขาได้ต้องเป็นคน
ต้องเป็นคนที่มีสไตล์เดียวกันนะพี่ว่านะ
จริงเหรอ
จะได้อยู่อย่างแบบเข้ากันได้นะครับ
อืม แต่หนูคิดต่างนะหนูคิดว่าผู้หญิงที่มาอยู่กับเขาอะต้องแบบเป็นผู้หญิงสะอาดสะอ้านเพราะว่า
อ่า อืม
เขาจะได้มาช่วยกันเก็บมาช่วยแบบอย่าง แฟนทำกับข้าวผู้หญิงก็ล้างจาน
ครับ อ๋อเขา อ๋อครับ
ผู้หญิงก็ช่วยเก็บช่วยล้างช่วยจัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผู้ชายโสดอะค่ะอยู่ในห้องก็อาจจะมีนิดนึงมีบ้าง
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวขอวนคลิปอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวต้องให้ใบบัวอธิบายนะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
เรื่องปกตินะคะ
อันนี้ปกติใช่ไหมครับ
มันจะมีคอมเมนต์ค่ะมาดูคอมเมนต์ดีกว่า
ครับ ครับว่าไงครับ
คอมเมนต์จากทาง คอมเมนต์จากโลกออนไลน์ค่ะเขาก็บอกมาว่าภาพรวมใหญ่ๆบอกได้คำเดียวว่าผู้ชายคนนี้น่าจะหล่อ เพราะว่าเคส ก่อนหน้าเนี่ยจะมีแต่ผู้หญิงที่สวยๆที่ห้องรกๆอันนี้ตามคอมเมนต์นะคะ
อืม
อันนี้ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะดู
พี่ว่าไม่ปกตินะ <laughs> แต่ว่าสรุปว่าใบบัวมองว่าปกติใช่ไหม
ไม่ปกติก็ได้ค่ะ
เอาถ้าเกิดไม่เด็กยุคใหม่อาจจะอย่างนี้ไงมีความเป็นตัวของตัวเองสูงในการ
อืม ใช่
ครับ อ่ะก็
แต่ว่า
ครับ
ที่แบบว่าแปลกใจคือเขา ทำไมเขาหมักน้ำปลาเอง
ครับก็เขาอาจจะมีสูตรพิเศษของเขานะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์แล้วกันเราก็ไม่ไปก้าวล่วงนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ครับก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ
ค่ะ